ดีครับพ่อใหญ่ธรรมพาบอกได้คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ มารอบสองครับร้านอภิชาติอะไรครับ มาบุกหลังร้านครับ มารอค้นหาให้หาของให้ ท่อยาง ฟังนี่ท่อยางครับ มี หน่อยแท้
มันน้อย
อันนั้นมันก็ใหญ่ก็โอ้ยพุ่นเว้ย
เจ้าท่อใส่หมูนะ
ฮะ
ท่อใส่หมู
โอ้ยอย่าเฮ็ดบาปเถอะนะเห็นพอ มันเหงาเป็นเด้อ
ก็ขอดด้วยเด้อมันมีตัวสั่นอยู่ด้วยล่ะ
โอ้ มันเป็นตาบ่ล่ะ รอบสองครับมาหาท่อยางมานะ มี สีน้ำเงินนะมี กับอาจารย์บัตอะไรซิ่ง ทีนี้เนี่ยเพราะว่า เนียบก็มี ไปต้องการเนียบอ่ะ
สรุปแล้วสั่งครับ
ถึงสองอันนะ
แม่น
เออ
ท่ออหย่างเจ้าเนี่ยว
เอาท่อรถลงไปหาเทอร์โบไหมมันมีน้ำพวกร้านอันนี้มีบ่วะร้านรถเกียว อันนั้นก็บ่มีที่เก่าหมออันนี้นะ
แม่น
สั่งก็สั่งเนาะเราบอกว่าสั่งกันละ อันนี้คัดครับ
ทำใจไว้แล้วจิ
ใจไว้แล้วแต่รอมึงหาซื้อละ
นี่เนี่ย
ฮะ
3 นิ้วครึ่ง3 นิ้วครึ่ง
หาดู มึงบอกหาซื้อหน่อยหานะเอิ้นนะ ไปโค้งเอาวะ
นี่ จะประมาณ3 นิ้วครึ่งครับ
มันดีบ่ล่ะ
ดี
มันบ่มันสอดหรือกว่า
ไม่ชอบหรอ
มันบักจาน แต่ว่ารถบ่มีบ่
รถแต่บ่มีแท้ๆ
มันก็บ่ใส่ท่อ PVC รถบ่ ใส่หมูนี่ใส่ได้ทุกรุ่นเน่นบ่
แม่นครับ
ว่าแต่หูท่อกัน น็อตล้อเพียบครับ คลังอะไรครับ สั่งได้จัดให้ครับโดย ลูกพี่กี้ อะไรยนต์อะไรซิ่ง อะไรแต่ง เฮ้ย ยังวะ เจ้าทินแล้วนะ หัวขั้วมีบ่อยู่บ้านนี้พอ หัวขั้วอยู่บ้านนี้บ่
ว่าอยู่
หัวขั้วแบตอะเอาอันเก่าเลย
เก่าละ มันใส่ได้อยู่แม่นหรือ
ได้
หัวกว่าเส้ของเจ้าอ่ะ ซื้อไหมอันนั้นเป็นของเครื่องปั้นตัว60 โวลต์น่ะ
เออ
มันเป็นหูตันของมันต่างหากเลย
อันนี้เด้ อันนี้เอา ปาดสายเฮ็ดเล่นบ่
ก็ ว่าบวกสองอัน ขั้วลบสองอันนะ
พี่พ่อ บวก2ลบ2ข้อลบข้อบวกยังละ2มีบ่บัด ใส่หมูมึงนะ มันนี่บ่ขาดเด้อไอ้ว่าใส่หมูไหมมันอยู่กับความร้อนเด้อ มันอยู่กับความร้อนนี่บ่ขาดเลย
บ่ก็ไปใส่เนี่ยท่ออากาศเขาเพื่อบูเดียว มีแล้วรวดครับ
แปลงอีกแล้ว
มาตรฐานเป็นของเรา
หรือมึงเอา อันนี้ไปสั่งเอา
ฮะ
ตัวอย่างเนี่ยไปสั่งเอาเนี่ย แบบเนี้ย
ไอ้ตังคนน่ะ
นี่ สั่งเลยก็ได้ก็สั่งรวมกันเอานั้นมึงดิอะไรตัวเก่ามึงดิ
โตแล้วถือไป
บ่มึงถือไป
อันนี้
บ่มีมันมีตั้งแต่แบบใส่หมูพี่
เอาเลยคือว่าอันนี้มีอยู่สินะ
แล้วก็ว่าไปตามภาษาเราซื้อแล้วอวิชชาไหลอยู่เนาะ
โอ้ยังไง สั่งเอา ไม่ได้เฝ้ากันนั้น
ไม่ได้เฝ้าดอก
เออ
เนี่ยมันเป็นมูมึงลงบัด เนี่ยมันเป็นมูงอเนี่ย
ใส่หมูใส่หมู
เบิ่งครับ
เออใส่หมูนะ แต่ว่านี่ดิชัวร์กว่าเด้
ของ
โอ้
อันนี้มันอยาก
บ่ผ่านดิตัว
นี่หลามาใส่
อันนี้มันอยากได้นะ บ่สะดวกปานใดดอก
บ่
สั่งครับสั่งพี่น้องสั่งครับ
ตั้งครับ
ตัวกูมาเนาะห้ามเนี่ย มันขนาดจะมีนะพออย่างนี้แต่ว่ามันเนี่ย
มันเป็นของเครื่องปั่นไฟ แต่มันจะมีน้ำพวกอัน ตรงนี้วันเครื่องปั่นไฟ น้ำซุ้มที่ว่าเป็นเจ้ามือเจ้าใหญ่ๆของเครื่องปั่นไฟนะเขาซ่อมเครื่องปั่นไฟนะเขาจะมี
เอาไปให้เมลี่ อยู่อบตที่ว่าทางโค้งลงไป
อันนี้เป็นของรถนะ
ไปเฮาเข้าบ้านเถอะแล้วมันบ่มีอะ เข้าบ้านเถอะแล้วบ่มีของ
ไปสั่งมันก็
มึงก็ยกโป้ไปลูกพี่มึงบางนี่ก็ได้เมื่อเช้านี้ก็ยกโป้ลูกพี่มึงนะ <laughs> ไป เอาไว้นี่ละให้มาเอา
สั่งได้ปะ
ได้ครับ
เออได้ก็ไป
สั่งได้แต่ว่านี่ต้องจ่ายของก่อนกูบ่จ่ายดอกวะ รอจ่ายพร้อมกันเขียนบิลรุด
อาจารย์บินแล้วเว้ย
เออ
ผู้ใหญ่ธรรมนูญ
คือเก่าที่เนี่ย
สายพ่วง
ปะเกา
สายพ่วงสายพ่วง จะคืบนึงไง
สาย
เอ้ยมันอยู่คนละข้างดิฮะ
มันอยู่คนละข้างด้วย ลอดข้ามไปด้วย
ไม่ได้ละไปก่อนเดี๋ยวจังค่อยหาแนวเฮ็ด
ไปครับมาเอาพร้อมใส่น้ำมันเอา
สองปองมีสักที
นี่ที่ดำเจ็บ
ดำ
เอาเลี้ยงซะนะ
ดำเงา
เดี๋ยวเลี้ยง เลี้ยงบ่มีอะ
นี่ละนี่ละ
เออไปหาเลี้ยงหาเลี้ยงอย่างดำแล้วล่ะ
เอาแดงผสมกันเราก็ได้ด้วยเดียว
อัน60เหรอพี่บัตร
อันใด
เป็นฟอง60
นี่ตีปลานี่ตีที่เขาว่าตายนี่เขาปิดน้ำน่ะ แล้วก็ รักทรัพย์เสีย
ปลายัง
แบบใส่เลยเพื่อน
ปลาแบบนี้ละเขาตัดไฟ